ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดซิม iPhone นะครับ นี่นะครับ iPhone นี่นะครับ นี่นะครับ เครื่องใหม่ๆเลย วิธีการเปิดซิมนะครับ ก็หันข้างก่อนนะครับ ขั้นแรก แล้วมันจะมีตรงนี้นะครับ ชัดไหมเห็นไหม นี่นะครับ มันเป็นช่องนะครับ มันจะมีรูอยู่รูหนึ่งนะครับ เราก็เอาไอ้คลิปอันนี้นะครับ คลิปหนีบกระดาษนะครับ มาจิ้ม นี่นะครับ โอ้ย เดี๋ยว ถ่ายลำบากจริงๆ นี่นะครับ ก็จิ้มลงไป นี่นะครับ จิ้มลงไปครับ โจ๊ะ เอา จิ้มไม่ดี จิ้ม พอจิ้มไปนะครับ มันก็จะเด้งออกมานะครับ แล้วก็ออกมาครับ เด้งออกมาแล้วก็ดึงออก ถูกไหมเนี่ย นี่นะครับ มันก็จะมีเป็นซิมนะครับ ซิมไม่ใส่สำหรับพวก iPhone พวกนี้นะครับ ก็เป็นซิม Android นะครับ ซิม Android เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ซิม Android ซิมไมโคร เออ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องของผม คล้ายๆ iPhone เลยเวลาใส่ นี่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ตอนนี้มันยังไม่มีซิมนะครับ ไหนวะ นี่นะครับ no sim กล้องไม่ชัดเลย มันไม่โฟกัสอ่ะ อ๋อ มันก็ no sim นะครับ พอใส่อันนี้เข้าไปนะครับ แล้วใส่ โอ้ย โอเคครับ นี่นะครับ no sim อยู่นะครับ เลื่อนเข้าไป สักครู่นะครับ มันก็เขียนว่า searching ครับ ตรงนี้ โอ้ย เอา อะไรวะเนี่ย ยูอะไร นี่ครับ ก็จะขึ้นจุดเป็นช่องสัญญาณนะครับ แล้วก็เขียนว่า True นะครับ ผมใช้ซิม True นะครับ ก็เลยขึ้นอย่างนี้ โอเคครับ ก็วิธีใส่ซิม วิธีเอาซิมออกก็เหมือนเดิมครับ จิ้มแล้วก็แกะออกแล้วก็เอาซิมออกครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ